ปาก ไม่กด
คือพับบ่
พ่อตกปลา เห็น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนแลงๆ ยามมื้อแลงเด้อจ้า ตอนนี้เพ็ญกับอันครอบครัวก็อยู่เถียงนาน้อยค่ะ มาไลฟ์สดทักทาย FC ทุกท่านเนาะจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายเด้อจ้า ผู้ใดเข้ามาก็มาทักทายกันได้จ้า ภาพมันคือบุบบับบุบบับ ภาพมันนั่น บูบูบาบาบแหม ภาพคือบูบูบาบาบแบบนี้ แหม ภาพมันบูบูบาบาบ น้องต๊อสวัสดียังลูก สวัสดีครับ สวัสดีไหมลูก สวัสดีครับ ลองไมค์สิ ลองไมค์ เพิ่นได้ไมค์มาใหม่ค่ะ ได้ไมค์มาใหม่ก็ตื่นเต้น
สวัสดีเลย มันไม่มีใครเห็น สวัสดีเลย
เออ สวัสดีเลยลูก สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ ตัว สวัสดีครับทุกท่านตัว โอ้ย ภาพก็สีมือมับ มือมับ มือมับแน่น้อยหนึ่ง ภาพก็สีมัวๆ แน่จ้า ภาพมัวอีหลีเด้ ภาพคล้ายๆ มันแบบบ่เสถียรจังซี้นะ โอ้ย ไปอันนี้ก่อน เดี๋ยวแม่ย่างไปทางหลังก่อน ยืนบอกก็ได้ ยุงตอนนี้ก็กำลังหลายหลาย สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พบพ้อกับครอบครัวเฮาอีกแล้วเด้อจ้า <laughs> ไอ้น้อยก็นอนสำบายสำบายจ้า มื้อนี้เพิ่นก็เข้ามาทักทายก็แค่ประมาณบ่โดนดอกจ้า ก็เข้ามาทักทาย FC ทุกท่านเนาะจ้า ก็มื้อนี้ก็เฮาก็ช่วงแลงๆ ค่ะ บ่ได้ไปไสเนาะ ก็กินข้าวกินน้ำแล้ว ก็เลยเข้ามาทักทาย FC ค่ะ ตอนนี้ก็ให้น้อยนอนอยู่เปลอยู่จั่งซี้ล่ะจ้า บรรยากาศก็สิมืดๆ แหน่จักหน่อยเด้อจ้า ช่วงอันนี้เฮาบ่มีไฟอยู่หม่องอันเถียงนาน้อยเนาะจ้า ยุงก็เริ่มหลายแล้วล่ะค่ะ มื้อนี้เพ็ญก็เข้ามาทักทายทุกคนเนาะจ้า ผู้ใดเข้ามาก็มาทักทายกันได้เด้อจ้า สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่เด้อจ้า ผู้ใดเข้ามาก็ถามกับเพ็ญก็ได้เด้อ เรื่องเกี่ยวกับอันกล้วยฉาบก็ได้ หรือว่าเกี่ยวกับอิหยังอะที่อยากถามน่ะ ถามได้เลยจ้า วันนี้ก็เข้ามาทักทาย FC ทุกท่านค่ะ มื้อนี้โดนแล้วจ้า บ่ได้ขึ้นไลฟ์เนาะ บ่ได้ขึ้นไลฟ์ เพ็ญก็เลยเข้ามาทักทาย ก็สวัสดีทุกท่านนำเด้อจ้า ผู้ใดเข้ามาก็คอมเมนต์ได้เด้อจ้า คอมเมนต์สอบถามอิหยังก็ได้เลยจ้า ถามมาโลด มื้อนี้ก็ภาพมันก็สิอยากมัวๆ แหน่จักหน่อย ภาพมัวมัวๆ ว่าแล้วก็ได้เนาะ เดี๋ยวย่างไปเช็คกล้องจักคราวก่อน ภาพมันจะแบบว่าเป็นมืบมับมืบมับนะ ภาพมันบ่เสถียรบ่ หยับมาไกลๆ แหน่จักหน่อย นั่น ภาพมันเป็นวูบๆ วาบๆ แหม ภาพมันอยากมัว หรือว่ามันไกลกับอันอินเทอร์เน็ตโพด
ยุงเนี่ย
ยุงหลายหลาย
เห็นยัง
ยุงหลายคักหลายแน่
แหม
อันนั้นมืดอีกเหรอ โอ้ย บ่ เดี๋ยวหยับกล้องใหม่ก่อน สั่น หยับกล้องใหม่ก่อน มันนั่น มันอยากมัวแฮงนะ
ยุง ยุง พูดเลย
ว่ายุงก็หลายหลาย ไล่ยุงเด้อลูก โอ้ย กล้องคือเป็นจังซี่เนาะ นี่เนาะ ภาพมันเป็นแบบ
เห็นหยัง
ยุงหลายแต่ลูก ยุงหลายแฮง โอ้ย กล้องแม่คือเป็นจังซี่เนาะ นี่เนาะ กล้องแบบวูบวาบวูบวาบแหม กล้องคือเป็นจังซี่ เดี๋ยวคุมกล้องไว้ข้างหลังก่อน
เฮ้ย
ยามไปพุ่นลูก ยามไปพุ่น เดี๋ยวแม่อันขยับหมุนกล้องขึ้นอีกก่อน
ว่า
แม่ไลฟ์สดเด้นี่ลูก เออ แม่ไลฟ์สดเด้
หยัง หยังนั่น
ได้ยินเสียงอันเขียดจะหน้าหน่อยบ่จ้า ย่างไปเดี๋ยวมันก็วูบวาบวูบวาบเนาะ มายืนอยู่อัน โอ้ย ไมค์ก็เลยสิหลุด มื้อนี้ก็ได้ไมค์มาใหม่ ก็เลยมาทดลองไมค์นำ แล้วก็มาทักทาย FC นำล่ะจ้า ผู้สำบายมาหน่อยๆ
นี่
<laughs> สำบายก็สำบายโพด นอน ยุงคือบ่กัดเจ้า
กัด กัด
<laughs> มื้อนี้ก็ บ่ฮู้ว่าเฮาขึ้นได้ อันนี้มันอยู่ไกลอันอินเทอร์เน็ตโพด มันก็เลย เอาตบยุงพอนะลูก ตบยุง ข้างหลังนี่ก็เป็นอันสวนยางป่ายางค่ะ มาชมบรรยากาศนำกันเด้อจ้า แต่ว่าภาพนี่มัวมัวบ่โอเคเลย เบิ่งภาพนี่หน่อย ภาพมัว แต่ว่าบ่ฮู้จักจะได้ยินเสียงชัดเจนหรือบ่ชัดเจนดอก เพราะว่าก็ยืนอยู่ไกลเติบแน่ ก็ทดลองไมค์นำแน่เนาะ ก็เข้ามา อย่าบายเด้อลูก มันสิหลุด บ่หลายอย่าบาย เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็เข้าบ้านแล้ว ขออีกจัก 5 นาทีเด้อ เข้าบ้านแล้ว ไลฟ์บ่โดน เฮาสิไปไลฟ์ต่ออยู่เฮือน
ไลฟ์ต่อ
ไปไลฟ์ต่อบ่ลูก ไลฟ์ต่ออยู่ในที่นอนบ่ มื้อนี้ก็บ่มีหยังดอกจ้า เข้ามาทักทายยามมื้อแลงซื่อๆ จ้า ก็ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณ FC เนาะ ที่สำหรับอันการเข้ามาให้กำลังใจครอบครัวเฮาเนาะค่ะ หรือว่าเป็นการทำมาหากิน หรือว่าเป็นการเฮ็ดกล้วยฉาบค่ะ เพิ่นก็เข้ามาสอบถามหลาย เพิ่นก็เอาไปเฮ็ดนำหลาย ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านอีหลีเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จากใจจริงเนาะจ้า เพิ่นก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ ก็ขึ้นไลฟ์สดทักทายนำกันยามมื้อแลง เพื่อว่าได้เห็นหน้าค่าตากัน ครอบครัวเฮาอยู่จั่งใดจั่งซี้เนาะจ้า ก็โดนแล้วค่ะ ที่เพ็ญบ่ได้ขึ้นไลฟ์สดประมาณ 2-3 ปีแล้วค่ะ โดนแล้วที่เฮาบ่ได้ขึ้นไลฟ์สดเนาะจ้า เพ็ญก็เลยถือโอกาสดี เฮาก็ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้มาไลฟ์สด แต่ว่าภาพบรรยากาศก็สิอยากมืดๆแหน่จักหน่อยเด้อจ้า ช่วงนี้มันก็บ่มีไฟ เพิ่นก็เลยมายืนไลฟ์สดอยู่หม่องนี้ พอดีเห็นนั่นลูกชายกับอันคุณสามีก็นอนอยู่นี่ ก็เลยมาตั้งไลฟ์สดแล้วก็มาทักทาย ผู้นี้ก็บ่ลุก บ่ลุกเด้ เพิ่นนอนแบบสบายเลย สบายใจเฉิบเลย ก็ขอบคุณทุกท่านเด้อจ้าที่เข้ามารับชมเพ็ญค่ะ ก็มีหยังก็สอบถามคอมเมนต์ได้เด้อจ้า มื้อนี้แบบสบายๆเลยล่ะจ้า แบบว่าจั่งใดล่ะ เข้ามาพูดคุย เข้ามาทักทายกันแบบสบายๆ แล้วแบบเป็นกันเองเด้อจ้า เพ็ญก็เป็นคนบ้านนอกแบบนี้ล่ะจ้า โตขี้ลายๆ อ้วนๆ ดำๆ แบบนี้ล่ะจ้าค่ะ เฮาก็หาอยากหากินอยู่กับครอบครัวนะจ้า ก็ถ่ายทอดชีวิตบ้านเฮานั่นล่ะ ก็ชีวิตครอบครัวของเฮาเนาะค่ะ แล้วก็มีวิธีการแบ่งปันการเฮ็ดกล้วยฉาบแหน่ แล้วก็มีวิธีการทำมาหากินเนาะจ้า ก็อยู่กับครอบครัวของเฮานี่แหละจ้า ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมเด้อจ้า มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะ ทีแรกเพิ่นก็ว่าสิเฮ็ดคลิปกินล่ะ เพิ่นก็บ่ได้มีเวลาเฮ็ดคลิปกินเนาะ หากล้องตั้งมุมก็ยากยากจ้า บ่ได้เคยเฮ็ดคลิปกินจักเทื่อค่ะ เพิ่นก็เลยได้มาไลฟ์สดขอบคุณ FC แล้วก็มาทักทายยามมื้อแลงเด้อจ้า ยืนทักทายแบบนี้แหละจ้า แบบเร่งด่วน แบบเฮาบ่ได้แบบตั้งโตเลยเนาะค่ะ ก็คิดพ้อก็เลยขึ้นมาเลยเนาะค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็สิบ่ได้ไลฟ์โดนดอกจ้า จ้ะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ ยุงก็กัดแล้วเด้อจ้า ยุงก็หลายหลาย น้องต่อเฮ็ดหยังลูก น้องต่อออกกล้องอยู่เด้ เออ น้องต่อออกกล้อง น้องต่อออกกล้องอยู่เฮ็ดหยัง มื้อนี้ก็บ่มีหยังเนาะจ้า เพิ่นก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเด้อจ้า เป็นไลฟ์สดแบบสั้นๆเนาะค่ะ ยุงกัดแล้วจ้า สิพากันไปอาบน้ำอาบท่าก่อน เตรียมตัวสิเข้าห้องนอนแล้วเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ไลฟ์นี้เนาะจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับน้องต่อ
สวัสดีครับ
อ๋อ สวัสดีแล้วเนาะ สำบายคักเนาะ บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวเพื่อนกล้องแม่มันท่านได้กดไลค์ตะลูก จบไลฟ์ตรงไหนน่ะ จบไลฟ์หม่องใดเนาะนี่เนาะ โดนแล้วสิบ่เคยขึ้น ฮะ แน่ใจหรือว่าจะหยุดการสตรีมตกลง